สวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานPOSPOSนะครับอยู่ที่บริษัท Tiger Cashbox นะครับเพื่อจะสาธิตนะครับการทำงานร่วมกันระหว่างโปรแกรม POSPOS นะครับกับเครื่อง Tiger Cashbox เครื่องรับเงินทอนเงินอัจฉริยะนะครับรุ่นที่เห็นอยู่นี้จะเป็นรุ่นตัว TR10 นะครับเอาล่ะผมจำลองเป็นร้านค้านะครับ ขายพวกเนื้อสัตว์นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีการรับเงินทอนเงินที่เป็นจำนวนมาก เพื่อลดการผิดพลาดนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็อยากจะได้เครื่องนะรับเงินทอนเงินอย่างเช่นตัว TR10 นะครับทำงานร่วมกับตัวโปรแกรม POSPOS ที่แบบเขาเรียกว่าต่อเนื่องนะครับ ในเคสนี้ผมจะทำการจำลองการชำระเงินให้ดูนะครับ โดยการกดปุ่มชำระนะครับจากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมจะสามารถ detect ได้โดยตรงเลยนะครับ ว่าตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่เครื่องนะครับ ผมสามารถกดตรงปุ่มนี้ครับ ก็จะส่งคำสั่งไปยังตัวเครื่องชำระเงินนะครับรบกวนทาง Tiger ช่วยชำระเงินหน่อยนะครับ ในเคสนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าทางทีมงานเนี่ยจะทำการใส่ธนบัตร 1,000 บาทเข้าไปนะครับ การรับธนบัตรเนี่ยมันจะทำการตรวจสอบด้วยนะครับ ว่าธนบัตรเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ทำการทอนเงิน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆเขาเรียกร้านค้าเนี่ยประสบปัญหาว่าการทอนเงินเนี่ยมักจะทีทอนผิดทอนถูกนะครับ แต่ในตัวเครื่องตัวเนี้ยโอกาสผิดพลาดเนี่ยก็แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ ก็ข้อมูลก็ทำการส่งเข้ามาที่ตัวโปรแกรมPOSPOSนะครับ ก็เป็นการจบการขายโดยที่พนักงานเนี่ยไม่ต้องแตะเงินสดเลย ก็ลดปัญหาเรื่องการทุจริตด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจตัวโปรแกรมยังไงนะครับติดต่อมาได้ที่นะครับ Line แอดนะครับ @POS POS นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ Tiger Cashbox นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่บริษัทนะครับ Tiger Cashbox ตามที่อยู่ข้างล่างในต่อไปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ